สวัสดีครับ ผมนิก NKinJapan ครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มการ์ดวันพีซกันดีกว่านะครับ ซึ่งการ์ดในวันนี้นะครับจะมาในรูปแบบของตู้กดอัตโนมัติเหมือนเวลาเราซื้อน้ำผลไม้หรือว่าน้ำอัดลมตามที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ การ์ดก็จะมีหลากหลายรวมถึงราคาด้วยนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเปิดนี่ครับ เป็นการสุ่มการ์ด One Piece ครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 2 แบบนะครับ แบบที่เป็น 1 ครั้ง 1,000 เยน แล้วก็ 1 ครั้ง 500 เยนครับ คุณภาพของการ์ดนี่ก็จะแตกต่างกันไปตามราคานะครับ อย่างเช่นฝั่ง 1,000 เยนนะครับ ก็จะมีการ์ดของวีวีครับ เป็น parallel นะครับ ใบนี้ราคาตลาดก็จะอยู่ที่ประมาณ 9,000 เยนนะครับ หรือว่าอย่าง S ครับ ซึ่งก็เป็น parallel เหมือนกันนะครับ ใบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,500 เยนนะครับ ราคามันตกลงมาหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็อย่างเช่นการ์ดของลูฟี่ parallel ใบนี้นะครับ ราคาก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 5,500 เยนครับ ส่วนฝั่งขวานะครับก็จะเป็นครั้งละ 500 เยนนะครับ ก็จะมีการ์ด Secret ของคาตาคุรินะครับเป็น parallel เหมือนกันครับ ราคาตลาดตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ 3-4,000 เยนนะครับ แล้วก็ด้านขวาครับเป็นการ์ด Leader Parallel ของโรบุรุจินะครับ อันนี้ก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ 3-4,000 เยนเหมือนกันครับ และนี่ก็คือ line up การ์ดที่แพงๆ ที่อยู่ในตู้กดสุ่มครั้งนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยตั้งงบไว้อยู่ที่ 7,000 เยนนะครับ ก็คิดว่าจะกดการ์ด 1,000 เยนนะครับ ประมาณ 6 ครั้งครับ แล้วก็การ์ด 500 เยนนะครับ อีก 2 ครั้งครับ หลายๆ คนก็น่าจะพอเดาได้นะครับ ว่าไอ้การ์ดที่มันดีๆ แพงๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ไว้ตรงข้างในลึกๆที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ยังมีหวังนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การ์ดที่แพงมากๆตามรูปนี่นะครับ แต่ผมก็คิดว่าการ์ดที่ออกมานะครับ จากการสุ่ม 1,000 เยนเนี่ย มันก็น่าจะมีการ์ดดีๆ สวยๆ ออกมาบ้างเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ครับผมเลือกที่จะกดตู้ตรงกลางนะครับ อันเดียวตลอดครับ เพราะว่าถ้าเรากดแบบว่ากระจัดกระจายนะครับ มันก็จะมีโอกาสถึงการ์ดใบสุดท้ายยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรากดอันเดียวกันนะครับ ซ้ำไปเรื่อยๆครับ โอกาสที่จะถึงอันสุดท้ายมันก็น่าจะง่ายมากกว่านะครับ นี่ครับผมก็เลยเลือกที่จะกดตรงกลางครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตำแหน่งของการ์ดเนี่ยแล้วก็ตำแหน่งปุ่มกดเขามีเขียนด้วยนะครับว่ามันไม่ได้มีความสอดคล้องกันนะครับ ไม่ใช่ว่าตรงกลางจะออกมาเป็นการ์ดวีวีนะครับ มันก็คือสุ่มทั้ง 3 ปุ่มเหมือนกันครับ นี่ครับเรากดมากี่ครั้งแล้วเนี่ยครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ น่าจะประมาณ 4-5 ครั้งแล้วมั้งครับ โอเค ไปเรื่อยๆครับการ์ดวีวีครับ โอ้ อันนี้ครับมันมีสติกเกอร์ติดออกมาครับ แสดงว่าไม่ใช่การ์ดธรรมดาทั่วไปมีลุ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับไปลุ้นที่บ้านแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ์ดที่มีสติกเกอร์นั้น จะเป็นการ์ดที่ดีกว่าการ์ดที่ไม่มีสติกเกอร์หรือเปล่าครับ ตอนนี้ก็เป็นการกดครั้งที่ 6 การ์ด 500 เยนนะครับ แล้วนี้ก็จะเป็นการกดครั้งสุดท้ายของการ์ด 500 เยนครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูกันดีกว่านะครับว่าการ์ดที่ผมกดมาทั้งหมด 8 แพ็คจะได้การ์ดอะไรบ้างครับ กลับไปลุ้นที่บ้านกันดีกว่าครับ
โอเคครับกลับมาแล้วครับทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็ซื้อมาทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการ์ด 1,000 เยนนะครับทั้งหมด 6 ครั้งแล้วก็ 500 เยน 2 ครั้งครับพอผมกลับมาดูที่บ้านเนี่ยผมเพิ่งรู้นะครับว่ามันมีไพ่ที่มีสติกเกอร์แปะอยู่แบบนี้ถึง 2 เซตด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างมีมูลค่าทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว 2 แพ็คนี้ผมเก็บเอาไว้เปิดทีหลังสุดแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดอีก 6 แพ็คที่เหลือกันก่อนดีกว่าครับ ดูว่ามันมีการ์ดดีๆอะไรอยู่บ้างนะครับ ไปดูกันดีกว่าครับซองแรกนะครับ ในนี้เขาใส่การ์ดมาทั้งหมด 4 ใบครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นการ์ดราคา 1,000 หรือว่าราคา 500 เยนครับ โอ้ฝั่งนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ น่าจะเป็นการ์ดปกติครับของพาวโดนะครับ น่าจะอยู่อีกฝั่งนะครับ นี่ครับ โอเค เป็นการ์ด SR นะครับ ไปลุ้นกันครับ 1 2 3 ชิบ โอ้ เป็นการ์ด SR ของ Big Mom หรือว่าชาลอตตัวลิงลิงนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการ์ด 500 เยนนะครับ เพราะว่ามี SR อยู่ใบเดียวครับ การ์ดทั้ง 4 ใบก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูแพ็คต่อไปกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นแพ็คที่ 2 กันต่อดีกว่านะครับ รู้สึกว่าจะใส่ 4 ใบเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ โอ้ เห็นการ์ดที่เป็นวิงวิงด้านหลังแล้วนะครับ เหมือนกัน 2 ใบเลยครับ ไม่แน่ใจเป็นตัวละครอะไรครับ ไปดูกันครับ 1 2 3 ชึบเป็นการ์ดของโบอาแฮนค็อกนะครับ เป็นการ์ด uncommon ครับ อ๋อ อีก 2 ใบเป็นมิสวาเลนไทน์นะครับ มิสวาเลนไทน์นี้น่าจะเป็นการ์ด rare ปกติทั่วไปนะครับ แต่นี้เป็นการ์ด UC ครับ สวยนะครับ ได้มา 2 ใบเลยครับ กับการ์ดของโบอาแฮนค็อกครับ ไม่แน่ใจว่าราคาแพงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสวยดีครับ นี่ครับซองที่ 2 ครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อดีกว่านะครับ ต่อมาครับซองที่ 3 ครับ อันนี้ก็มี 4 ใบเหมือนกันนะครับ จะเป็นการ์ดอะไรครับ โอ้เห็นเป็นการ์ดวิงวิงแล้วครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น SR ธรรมดาหรือ parallel นะครับ ลองดูอีกด้านก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นการ์ดปกติทั่วไปนะครับ ไปลุ้นกันดีกว่าครับ มา 1 2 3 พึบ อู้เป็นการ์ด SR Parallel ของ p o w l y ครับ ถึงแม้ว่าจะราคาไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าสวยครับ แล้วก็เป็นการ์ด parallel นะครับ การ์ด parallel เนี่ยซื้อมา 1 กล่องนี่มีแค่ใบเดียวเท่านั้นเองครับ แต่นี่แค่ราคา1,000 เยนเองครับ เดี๋ยวลองไปเช็คราคากันดูดีกว่านะครับ นี่นะครับการ์ด SR Parallel ของ p a u r i นะครับ จะอยู่ที่ราคา 910 เยนครับ ถึงราคาจะไม่แพงมากนะครับ แต่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ เพราะว่าการ์ด parallel เนี่ยมันไม่ได้ออกมาง่ายๆนะครับ โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อดีกว่าครับ ขนาดอันนี้ไม่ได้มีสติกเกอร์ก็ยังได้การ์ด parallel นะครับ ไม่แน่ใจว่าการ์ดที่มีสติกเกอร์จะได้ดีขนาดไหนครับ เดี๋ยวขอเทียบไปดูความแตกต่างหน่อยแล้วกันนะครับ การ์ดด้านขวาจะเป็น p a u r i แบบ SR ธรรมดา แบบซ้ายจะเป็น parallel นะครับ ทุกคนน่าจะเห็นว่ามันสวยกว่าจริงๆนะครับ โอเค ไปลุ้นซองที่ 4 กันต่อดีกว่าครับ ซองที่ 4 นะครับ อันนี้ก็น่าจะมี 4 ใบ มันน่าจะเป็น 4 ใบเหมือนกันหมดเลยนะครับ โอ้ 2 ใบติดเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็น SR ธรรมดาหรือเปล่า ลองดูด้านหลังก่อนนะครับ เอ้ย เหมือนจะเป็นลายเดียวกันหมดเลยอะป่ะ ดูอะไรกันแล้วกันครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็น SR ไคโดครับ super rare ของไคโดนะครับ อันนี้น่าจะเป็น super rare ธรรมดาไม่ใช่ parallel นะครับ ได้ติดกันมา 4 ใบแบบนี้เลยครับ มาครับซองที่ 5 ครับ ชึบ โอ้ เห็นการ์ดวิงวิงอยู่ด้านหลังแล้วนะครับ น่าจะเป็นอันนี้ครับ ลองดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับ เป็นการ์ดธรรมดาทั่วไปนะครับ มาครับ ไปดูกันดีกว่าครับ 1 2 3 ชึบ อ้าว เป็นการ์ด p a u r i SR แบบ parallel ใบที่ 2 แล้วนะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ เพราะว่านี่เปิดไปแค่5ซองเองนะครับ ก็ได้การ์ด parallel มาถึง 2 ใบนะครับ ปกติจะได้ 2 ใบนี้ต้องซื้อ 2 กล่องนะครับ เป็นหมื่นเลยครับ อันนี้ได้มา 2 ใบแล้วนะครับ นี่ครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มาต่อกันเลยดีกว่าครับ ซองที่ 6 ครับ อันนี้ก็น่าจะมี 4 ใบเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าข้างในจะเป็นการ์ดของใครครับ โอ้ อยู่ด้านนี้ครับ ลองดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ อ้าว เหมือนกันทั้ง 2 ด้านเลยครับ น่าจะเป็นการ์ดแบบเดียวกันนะครับ ไปลุ้นกันครับ 1 2 3 ชึบ โอ้ ออกมาเป็นการ์ดของอิโชซังนะครับ เป็นการ์ด SR ธรรมดาไม่ใช่แบบ parallel นะครับ การ์ดที่เหลือเป็นอุซปปุครับ เคยได้ยินว่าคนที่เล่นการ์ดวันพีซน่าจะอยากเก็บให้ได้ครบตัวละครละ 4 ใบนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจกฎกติกาการเล่นเหมือนกันครับ แต่ได้มา 2 ใบแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ กับการ์ด SR ของอิโชซัง 2 ใบนี้ครับ โอเคครับ ต่อไปครับ ซองที่ 7 ครับ เป็นซองที่มีสติกเกอร์ติดอยู่ด้วยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะเป็นการ์ดที่ดีระดับไหนนะครับ ในนี้มีทั้งหมด 4 ใบครับ โอ้ อยู่ฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราลองกลับไปดูอีกด้านก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ 3 ใบนี้เป็นการ์ดธรรมดานะครับ มาครับไปลุ้นดีกว่าครับว่าการ์ดที่เราได้นั้นเป็นการ์ดของใครครับ 1 2 3 ชึบ อู้ เป็นการ์ด special ของมาเซรังนะครับ การ์ดครั้งนี้ถ้าทุกคนยังจำได้นะครับ ครั้งที่แล้วที่ผมเปิดการ์ดของล่าสุดนะครับ ที่ผมได้เป็นการ์ด special ของลอมาครับ อันนี้เป็นซีรีส์เดียวกันนะครับ เป็นซีรีส์อันใหม่ล่าสุดเลยครับ แต่เป็นเวอร์ชันของมาเซรังครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะได้มาครับ ปกติเราซื้อ 1 ลัง 12 กล่องมันมีการ์ดแบบนี้แค่ใบเดียวเองนะครับ ถึงแม้ราคาจะสู้ของลอไม่ได้นะครับ แต่เราไปเช็คกันก่อนดีกว่าครับว่ามันตกอยู่ที่ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ นี่ครับการ์ด special ของมาเซลังนะครับอยู่ที่ราคา 1,500 เยนครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้แพงขนาดนั้น แต่ถือว่าเป็นการ์ดอีกใบหนึ่งที่หายากมากๆนะครับ แล้วก็คุ้มนะครับ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าออกมาจากครั้งละ 500 หรือ 1,000 เยนนะครับ แต่การ์ดอันนี้ก็คือราคาสูงกว่าแพ็คแล้วครับ โอเค ได้ใบนี้มาก็รู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วนะครับ ยังเหลืออีกอันนึงครับ แพ็คสุดท้ายครับ ไปลุ้นกันครับว่าแพ็คที่มีสติกเกอร์นี้จะมีการ์ดราคาดีๆใส่เข้ามาหรือเปล่านะครับ โอเค น่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับ มาลุ้นกันดีกว่านะครับว่าการ์ดใบสุดท้ายของแพ็คจะเป็นของใครครับ 1 2 3 ชึบ อู้ อันนี้เป็นการ์ด Secret Parallel ของคุซังนะครับ ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ในเซตนี้ถึงจะสู้ราคาของอุตะจังไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็เป็นอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างแพงแล้วหายากเลยครับ ไปดูราคากันดีกว่าครับ นี่ครับการ์ด Secret Parallel ของคุซังอยู่ที่ราคา 4,200 เยนครับ คุ้มมากๆเลยครับ เพราะมันไม่ใช่ Secret ธรรมดา แต่เป็น Secret ที่เป็น Parallel ครับ โอ้โห ได้ใบสุดท้ายมานี่คุ้มจริงๆครับ แล้วนี่ก็คือซองสุดท้ายซองที่ 8 ครับ อันนี้ขอเทียบให้ดูนะครับ ระหว่างการ์ดคุซังด้านขวาจะเป็นการ์ด Secret แบบธรรมดานะครับ แล้วด้านซ้ายจะเป็น Secret แบบ Parallel ครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีราคาที่แพงกว่านะครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์ทั้งหมดนะครับที่ผมได้มาจากการกดสุ่มการ์ดนะครับ ผ่านจากตู้กดสุ่มการ์ดที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นเงินทั้งสิ้น 7,000 เยนครับ ก็จะได้การ์ดมาทั้งหมดแบบนี้เลยครับ มีการ์ด SR ของอิโชซังนะครับ 2 ใบครับ การ์ด Special ของโบอาแฮนค็อก 2 ใบนะครับ การ์ด SR ของ Big Mom 1 ใบ แล้วก็การ์ด SR ของไคโดทั้งหมด 4 ใบครับ แล้วก็พิเศษมากๆเลยนะครับ เพราะผมได้การ์ด SR Parallel ของ p a r i ทั้งหมด 2 ใบครับ การ์ด Secret Parallel ของคุซัง 1 ใบนะครับ แล้วก็การ์ด Special ของมาเซรังอีก 1 ใบครับ ต้องบอกว่าราคาของการ์ดทั้งหมดนี้รวมกันเกิน 7,000 เยนแน่นอนเลยครับ แล้วก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ โดยเฉพาะการ์ดพิเศษ 4 ใบนี้ครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อเหมากล่องนะครับ มันจะมีการ์ด Parallel แค่ใบเดียวเองครับ แต่ราคาทั้งหมดเนี่ยครับถูกกว่าเปิดการ์ด 2 กล่องนะครับ แล้วได้การ์ดพิเศษมาถึง 4 ใบครับ เอาอะไรมาไม่คุ้มครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่แบบว่าเป็นสายสะสมการ์ดสวยงามแบบผมนะครับ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีการ์ดปกติเก็บอะไรเยอะแยะมากมายให้มันเกะกะบ้านนะครับ ผมคิดว่าการไปกดสุ่มการ์ดตามตู้แบบนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีนะครับ เพราะเราก็จะได้การ์ดพิเศษสวยๆแบบนี้เยอะเลยครับ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บการ์ดเล็กๆนะครับ การ์ดพิเศษเพราะเราไม่ได้เป็นสายเล่นการ์ดใช่ไหมครับ เราก็จะประหยัดพื้นที่ได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ดูผมสุ่มการ์ดของ One Piece ครับ หรือไม่ก็ไปจับฉลากรีวิวฟิกเกอร์จากอนิเมะเรื่องต่างๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่ผมลงคลิปก็จะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยครับ แล้วผมก็จะลงคลิปแบบนี้ให้ดูอีกบ่อยๆเลยครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย